แต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราสลับมาดูกันที่บรรยากาศในภาพรวมของตลาดหุ้นไทยรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับวันนี้กันก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปกันที่คุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็ดูวันนี้ตลาดเอเชียก็กลับมาเขียวกันทั่วหน้านะครับแล้วก็ของเราเองในประเทศมีการแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีต่อรัฐสภาคุณกรภัทรมองบรรยากาศการซื้อขายวันนี้เป็นอย่างไรมันมีโอกาสจะ rebound จากเมื่อวานไหมหรือมันจะมีการ take profit ต่อเนื่อง
ผมว่าน่าจะ rebound นะครับวันนี้น่าจะ rebound แล้วก็เดี๋ยวเราลุ้นกันนิดนึงว่า พอเซ็ตค่อยให้ไต่ระดับขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะสามารถเบรกแนวต้าน
อืม
1439 ได้ไหมนะครับแนวต้าน 1439 ค่อนข้างมีสำคัญเมื่อวานข้อดีเนี่ยคือเซ็ตเป็นภาพของการพักตัวชะลอความร้อนแรงก็ทำให้ตัว
อืม
indicator ของตัวสัญญาณเทคนิคเองเนี่ยนะครับ มีการปรับตัวนะครับแล้วก็การปิด gap ที่ range 1406 ก็ถือว่า clear risk นะครับในเรื่องตัว gap ที่เปิดมาระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพที่ตลาดเองน่าจะไปได้แล้วก็ปัจจัยหนุนในเชิงตัว factor เองเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนด้วยคือในขาหนึ่งตอนนี้นะครับต้องบอกว่า
อืม
หลายคนเองอาจจะไปกังวลเฟดว่าจะลด 25 หรือ 50 basis point มากเกินไปจริงๆอันนั้นไม่ได้มีความหมายนะครับ
อืม
เท่ากับสิ่งที่ตลาดเขาต้องการก็คือเศรษฐกิจรัฐเองเนี่ยนะครับต้องชะลอลงอย่างนิ่มนวลหรือที่เรียกกันว่า soft landing นะครับ
อืม
โดยภาพรวมเนี่ยตลาดรู้อยู่แล้วแหละดอกเบี้ยลงนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อมันคลายไปมากแล้วนะครับเงินเฟ้อทั่วไปเหลือ
อืม
2.5 เองแต่ว่าคำแถลงของเจอโรมพาวเวลนะครับต้องทำให้ตลาดเชื่อมั่นได้ว่าเฟดเองจะประคองเศรษฐกิจเป็น soft landing ได้ซึ่งมุมมองของทาง UG ก็เชื่อมั่นภาพนั้นนะครับว่าทางสหรัฐเองเนี่ยจะประคองเศรษฐกิจนะครับเข้าสู่ soft landing ได้ก็จะเป็นการโตชะลอตัวลง
อืม
ความเสี่ยงด้าน hard recession อะไรต่างๆก็ยังไม่น่าจะเกิดซึ่งมันเป็นภาพที่ดีครับ
อืม
กลุ่มตลาดที่ outperform มานะครับสินทรัพย์นะครับเล่นเต็มมูลค่าหรือว่าพรีเมียมไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
แต่เศรษฐกิจเริ่มโตช้าลงเนี่ยมันจะก่อโอกาสให้เกิดการสวิตช์เงินมานะครับ
อืม
และกลุ่มประเทศต่างๆของโลกใน region ตอนนี้นะครับมันมีกลุ่มประเทศกลุ่มหนึ่งที่กำลังโตเร่งขึ้นจากทั้ง cycle ของปัจจัยภายนอกประกอบก็คือ export cycle เป็นขาฟื้นตัวนะครับและ
อืม
domestic consumption ฟื้นตัวกลุ่มประเทศเหล่านั้นก็คืออาเซียนนะครับที่กำลังมีภาพเศรษฐกิจเนี่ยเร่งขึ้นใน
อืม
second half และต่อเนื่องถึงปีหน้าด้วยกลุ่มประเทศต่างในอาเซียนส่วนใหญ่ปีหน้าเศรษฐกิจโตดีขึ้นนะครับเร่งตัวและบ้านเราเองก็มีโอกาสที่จะโตเร่งขึ้นด้วยมันเลยเป็นจุดที่ตอนนี้เงินมันวิ่งมานะครับการ search for yield เนี่ยมาในกลุ่มประเทศที่ราคาสินทรัพย์มี discount ก็คือถูกกว่ามูลค่าที่แท้จริงอยู่นะครับเศรษฐกิจเร่งขึ้นนะครับค่าเงินมีแนวโน้มแข็งค่าในเชิง
อืม
relative นะครับก็ หมายถึงบ้านเรานั่นเองแล้วก็ภายในที่เราทราบกันว่าวันนี้เรามีเรื่องการแถลงนะครับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจงบประมาณปี
อืม
67-68 พร้อมเร่งเบิกจ่ายและ key สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือ
อืม
การฟื้นคืนชีพของตัวกองทุนวายุภักษ์ซึ่งเป็น key สำคัญให้ long term fund เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาวันนี้ผมมองเซ็ตนะครับน่าจะไปได้ละแนวต้าน 1434 1439 ครับแนวรับก็ 1410 1406 ครับผม
Keyword สำหรับช่วงนี้เลยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงนะฮะที่มุ่งเน้นมาในส่วนของ
ครับ
emerging market เป็นหลักถูกไหมฮะก็คือเม็ดเงินเนี่ยมันจะมีการสวิตช์มีการโยกย้ายเข้ามา ทีนี้คุณกรภัทรมองอย่างของเราเนี่ยเทียบกับใกล้ๆบ้านเราอย่างฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียนะที่เป็นกลุ่มเดียวกันนะฮะเป็น EM ของเขาเนี่ยบวกขึ้นไปมากกว่าของเราตอนนี้เยอะไหมครับ
<laughs> ตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าก่อน ต้นเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ตัว อินโดนีเซียนะครับมาเลเซียฟิลิปปินส์เนี่ย outperform กว่าบ้านเรานะครับ
อืม
อืม
เป็นกลุ่มที่ outperform ที่สุดนะครับในเอเชียก็ตอนแรกเนี่ยตัวอินโดนีเซียขึ้นมา 8% นะครับฟิลิปปินส์ 7% มาเลเซียขึ้นสัก
อือฮึ
6% นะครับแต่พอจนถึงสิ้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับไทยขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเลย
ครับ
อ่า
นะครับ คือสัปดาห์เดียวเนี่ยไทยเร่งขึ้นมานะครับตอนแรกไทยบวกอยู่เหมือนกันนะแต่บวกไม่มากไงบวกประมาณสัก
อืม ครับ
4% เท่าๆกับตัวดาวโจนส์รัฐนะครับ
อืม
แต่ว่าพอพ้นสัปดาห์แรกของเดือนกันยายนเราเร่งขึ้นมานะครับบวกเกือบ 10%
อืม
นะครับตามมาด้วย อินโดนีเซีย 9% ต้นๆนะครับฟิลิปปินส์ก็
ครับ
8% มาเลเซียก็เหลือสักประมาณ 5% อันนี้มันเป็นภาพที่บอกครับว่า อาเซียนเหมือนเป็น sweet spot ด้านการลงทุนในตอนนี้เพราะว่า
อือฮึ
มันมีหลายมิตินะในเรื่องตัว growth ที่มันเร่งขึ้น
ครับ
จากปัจจัยภายนอกภายใน valuation ที่อยู่ในโซนถูกด้วยแล้วเนี่ยนะครับอีกภาพหนึ่งก็คือนโยบายด้านการค้านะครับคือกลุ่มพวกนี้เป็นนโยบายด้านการค้าเป็นกลางเพราะฉะนั้น
อืม
risk ในเรื่องตัวความเสี่ยงด้านนโยบายของผลการเลือกตั้งสหรัฐซึ่งเราไม่ทราบหรอกว่าใครจะชนะนะครับแต่ว่าเราก็รู้ว่าถ้าคุณทรัมป์มาโอกาสที่จะเป็น
อืม
tariff แบบเข้มข้นขึ้นเนี่ยมีนะครับตลาดก็
อืม
อืม
กังวลส่วนหนึ่งแล้วก็ฝั่งอาเซียนโดยส่วนใหญ่นะจะไม่ได้รับ impact ลบจากเรื่องนี้มากเพราะว่า policy นะครับเรื่องการค้าเป็นกลางแล้วก็
อืม
ฐานการผลิตของโลกมันเริ่ม shift มาใน region นี้เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นภาพบวกไปครับผม
อืม
อืม
ฉะนั้นการที่เรา outperform ตลาด EM อื่นๆนะฮะขึ้นมาแล้วขณะนี้เนี่ยนั่นหมายถึงว่า flow ของต่างชาติจะเริ่มชะลอการลงทุนในบ้านเราไหมเพราะของเราอะถ้าย้อนกลับไปใช่อย่างที่คุณกรภัทรบอกคือเรานี่มัน underperform สุดๆแล้วแต่ตอนนี้ของเรามันกลายเป็นแพงขึ้นมาหรือมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้
ครับ ครับ
flow ต่างชาติยังคงจะไหลเข้ามาในตลาดหุ้นไทยต่อเนื่อง
ครับ ถึงแม้ตลาดหุ้นไทยจะดีดตัวขึ้นมาประมาณสักร้อยเกือบ140จุดนะครับจากฐาน
อืม
อืม
1,270 เนี่ยนะครับก็ยังไม่ทำให้ตลาดหุ้นไทย valuation แพงนะครับเรายังมี discount จากค่าเฉลี่ยเนี่ย
อ่า
2-3 เท่านะครับต้องบอกว่าเราอยู่โซนถูกกว่าปกตินะครับแล้วผมจะบอกภาพหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นตลาดจะเป็นลักษณะนี้ครับขึ้นพักขึ้นพักและคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าตลาดมันขึ้นมาแบบร้อนแรงเกินไปหรือเปล่านะครับ
อืม อืม อืม
อยากให้ย้อนกลับไปดูช่วงโควิด -19 เนี่ยจะเป็นภาพนั้น เซ็ตมันจะขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะจน factor ที่มันเป็นแรงขับเคลื่อนเนี่ยหมดนะครับซึ่งผมคิดว่า time frame ตอนนี้อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะวิ่งต่อเนื่องไปจนถึงช่วงไหนรู้ไหมครับคุณบุรพาคุณสุภชัย
ฮะ
อืม
ก่อนผลการเลือกตั้งสหรัฐครับ
โอ้พฤศจิกา
เพราะผลการเลือกตั้งสหรัฐเองเนี่ยตลาดจะเริ่มพักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพฤศจิกา
อืม ครับ
ต้นๆเนี่ยก็ยังไปได้อยู่นะครับเงินก็จะเข้าต่อเนื่อง
อืม
อืม
และมันจะทำให้ตัวนักลงทุนที่ไม่กล้าปรับ position เองเนี่ยนะครับพลาดโอกาส
ครับ
คือตอนนี้ผมบอกว่ามันเป็นปีที่ผมคิดภาพหนึ่งไว้นะครับ ถ้าสีของสหรัฐเป็น soft landing หรือการลงจอดอย่างนุ่มนวลอย่างที่ MUFG คาดการณ์ไว้จริงๆ แล้วก็วิวเราก็คิดแบบนั้นด้วยนะครับ
อืม
อืม
นี่คือรอบการลงทุนที่ดีสุดของไทยนะครับใน cycle ใหม่ในรอบ
อืม
10 กว่าปีนะครับซึ่งเป็นภาพที่ผมพยายามจะปูมาตลอดว่า
อืม ครับ
มันเป็นหลายเรื่องที่เราจะเห็นนะครับว่าสีไทยเนี่ย
อืม
หลังจาก reform มานะครับจุดที่ทำมาก่อนนั้นเนี่ยมันเริ่มมีโครงสร้างอะไรบางอย่างที่ดึงเม็ดเงินลงทุนต่างชาติเข้ามา อย่างเช่นFDI
ครับ
ที่เริ่มเข้ามาปี 2023 แล้วก็รัฐบาลเองเนี่ยนะครับตอนนี้
อืม
จะเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจได้แล้วเพราะงบประมาณเนี่ยพร้อมนะครับ แล้วก็ Domestic Long Term Fund ซึ่งเป็น key สำคัญที่เป็นขา parallel นอกจากเรื่องการเติบโตด้านเศรษฐกิจ หรือว่าการปรับโครงสร้างที่จะเข้ามา
อืม
support นะครับก็จะทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีเม็ดเงินลงทุนระยะยาวเข้ามาต่อเนื่องทุกปีครับเอาถามว่ามันต่อเนื่องทุกปีได้ไง
อืม
วายุภักษ์คือสารตั้งต้นเหมือนปี 2003 Thailand ESG คือตัว support รายปีที่จะเข้ามาต่อเนื่องอย่างน้อยๆ5ปีข้างหน้านะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นรอบผมว่าเป็นรอบใหม่นะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนี้เองก็อยากให้ทุนเองนะครับ อย่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่ากังวลกับการที่ดีดขึ้นมาเร็วเกินไป เพราะว่าโครงสร้างตลาดปัจจุบันมันมีเรื่องอนุพันธ์นะครับค่อนข้างเยอะ
อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเวลามันต้อง
อ๋อ
cover short กลับ position มันก็จะแรงและเร็วแบบนี้แหละนะครับ
อือฮึ
ตลาดหุ้นจะ drive ด้วยตัว big cap ไปนะครับแล้วผมว่าเดือน 11 เดือน 12 เนี่ยพวก small cap ก็จะเป็นรอบของเขานะครับก็คิดมองภาพไว้ประมาณนี้ครับผม
ครับ อืม อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากในช่วงหลายวันทำการที่ผ่านมาเราอาจจะได้เห็นหลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะต่างชาติเข้ามาซื้อจริงแต่ว่ากองทุนบ้านเรากลับขายตรงนี้เนี่ยคุณกรภัทรมองยังไงเขาเตรียมกระสุนไว้ทำอะไรหรือเปล่าฮะสำหรับกองทุนตอนนี้
ครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นภาวะปกตินะครับ เพราะว่า
ครับ
ส่วนหนึ่งเองเนี่ยนะครับกองทุนในประเทศก็จะมีการปรับ position ปรับพอร์ตนะครับบ้างแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
อาจจะเป็นพวกเรากันเองก็ได้นะครับ
อาครับอืม
บางคนเองเนี่ยอาจจะ ไม่เชื่อมั่นในหุ้นไทยก็มีนะครับพอเด้งขึ้นมา
อืม
1,400 รู้สึกว่าได้ปรับพอร์ต
อืม
ก็ไปขายกองทุนขายหน่วยลงทุนนะครับมันก็ force ให้ตัว
ครับ
อ๋อ
สถาบันประเทศขายไปโดยปริยายเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยอย่าคิดว่าไอ้กองทุนขายนะครับบางทีก็เป็นเรื่องการปรับพอร์ตปรับ
อือฮึ
position
อืม
แต่บางทีก็เป็นการ force จากนักลงทุนไทยนี่แหละนะครับ
อ๋อ
อย่าลืมว่าอีกภาพหนึ่งเนี่ยนะครับตอนนี้มันเป็นภาพที่ผมว่ามันถูกต้องในเรื่องตัวหลักการก็คือรัฐบาลพยายามเสริมการลงทุนภายในมากขึ้นนะครับ
อืม
เราไม่ได้เป็นการ support ด้านภาษีนะภาษีคนในประเทศไม่ได้ support
อืม
หุ้นต่างประเทศเหมือนเดิมแล้วอันนี้ก็เป็นขาหนึ่งเป็น trigger หนึ่งที่พอยว่า มันควรจะมุ่งเน้น wealth คนในประเทศเพราะตลาดทุนไทยคือ3ใน4ส่วน 75% คือคนไทยคือ wealth คนไทยเพราะฉะนั้นถ้าตลาดทุนไทย
อือฮึ
มันโตตามขนาดเศรษฐกิจระยะกลางยาว คนไทยก็น่าจะมี wealth ความมั่งคั่งเพื่อการเกษียณได้ดีขึ้น รัฐบาลก็จะลดภาระระยะกลางระยะยาวผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลเขามองในภาพเชิงลึก แล้วก็เชิง strategic ระยะยาวที่เขาพยายามที่จะขับเคลื่อนผลักดันนะครับ แล้วก็การบูรณาการฐานภาษีก็จะเห็นในมิติอื่นๆมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเรื่องการที่
อืม
อาจจะเริ่มพิจารณานะครับเก็บภาษีสำหรับคนที่ลงทุนต่างประเทศโดยตรงด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้รัฐเนี่ยมีฐานภาษีมากขึ้นนะครับ ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์กับภายในแต่อย่างที่ก่อนนี้อาจจะมีบางช่วงที่เราอาจจะ เปิดช่องนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้คิดอย่างถี่ถ้วนในเรื่องการที่ให้โอกาสด้านการลงทุนที่มันกระจายออกไป แล้วบางทีอาจจะมี support ภาษีในต่างประเทศด้วยนะครับ อันนี้ก็คงเป็นภาพที่ผมคิดว่าเป็นภาพกลับนะครับ เพราะฉะนั้นโดยโครงสร้างเนี่ยนะครับ ตอนนี้บ้านเราเองอยู่ในจุดที่เศรษฐกิจกำลังจะฟื้นตัวนะครับ ถ้าเราไม่ได้เจอ headwind แรงๆ อย่าง global recession หรือว่าภาพของตัวเศรษฐกิจสหรัฐที่ถดถอยรุนแรงเนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นรอบของตัวบ้านเรานะ ผมยังคงยืนยันว่าปีนี้ 1,540 สิ้นปีเนี่ยน่าจะขึ้นไปถึงได้ไม่ยาก และก็หลายๆ house view อาจจะต้องปรับประมาณการแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้หลาย
อืม
house view ที่ ปรับดัชนีเป้าหมายลงมาเนี่ยเตรียมรีวิวกันเป็นส่วนใหญ่นะครับผม
อืมนะครับทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งฮะรายตัวในช่วงระยะเวลาสั้นๆในช่วงนี้นะฮะหุ้นรายตัวที่จะเข้าในลักษณะของการเก็งกำไรในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับโอ้ต้องบอกว่ามันเป็นธีม domestic play นะเป็นธีมหลักเลยนะครับ
อือฮึ
นอกจากจะได้ประโยชน์จาก การฟื้นตัวเศรษฐกิจภายใน มันเป็นเป้าของตัวนักลงทุนต่างชาติ และเป็นเป้าของวายุภักษ์ด้วย
อืม
นะครับแบงก์เนี่ย KBank BBL จะเป็นตัวที่มีโอกาสที่โดดเด่นมาก แต่วันนี้ถ้าเลือกตัวเดียวเนี่ยผมเลือก KBank ครับ
อือฮึ
เพราะยังมี room ที่ foreign จะเข้ามาได้อีกประมาณสัก 3%สำหรับตัว foreign
อืมครับ
holding นะครับ แล้วก็อีก 6%สำหรับตัว NVDR นะครับ ก็มี room มากเพียงพอนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ yield พวกนี้เกิน 4.5%ก็ตอบโจทย์กองทุนวายุภักษ์นะครับ แล้วก็ domestic ในประเทศเนี่ยอยากให้จับตาดู
ครับ
CPALL นะครับ ก็ยังเป็นหุ้นที่น่าจะมีโมเมนตัมนะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าถามว่า 2 ตัวที่จะเป็น leader ในวายุภักษ์เนี่ยนะครับ และเป็น mega theme ด้วยผมยังวางไว้ที่เดิมครับ รัฐบาลมุ่งเน้นการต่อยอด Service Sector นะครับให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาไทยมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับภาพ Soft Power Entertainment Complex จะขับเคลื่อน AOT นะครับเป็น leader อีกขาหนึ่งคือ
อือฮึ
Data Center ที่ plan จะต้องเร่งขยาย และในฝั่งตัวอาเซียนเองเนี่ย
อืม
ยังมีการ investment ด้านนี้ค่อนข้างจะน้อยนะครับกว่า region อื่นเยอะ และอยู่ในจุดที่กำลังจะเร่งขึ้นนะครับ
อืม
Gulf Energy นะครับสองตัวครับจะเป็น
อืม
leader ของตัววายุภักษ์ที่ผมมองไว้ครับผม
อืมอืมนะครับ
กราบขอบพระคุณนะครับคุณกรภัทรครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
นะครับไฮไลท์สำคัญวันนี้ฮะถ้าในแง่ของภาพรวมดัชนี 1,439 นะฮะถ้าผ่านได้ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่สดใสเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ
อืม